พรรคประชาชนเดินหน้าถอดถอนประธานปปช.แย้มมีสวร่วมลงชื่อด้วย วิโรจน์ยันพรรคประชาชนเดินหน้ายื่นถอดถอนประธานปปช.ไม่เกี่ยวปมถูกสอบคดี 44 สสเผยมีสวร่วมลงชื่อด้วย วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส พรรคประชาชนให้สัมภาษณ์กรณีพรรครวบรวมรายชื่อเสนอถอดถอนนายสุชาติ ตระกูลเกษมสุขขอประธานกรรมการปปช.ออกจากตำแหน่งว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 236 หากมีเหตุการณ์ที่ประธานขององค์กรที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันและมีกรณีคลิปเสียงเกิดขึ้นจะไม่ให้สงสัยเลยก็ไม่ได้อยู่แล้วยิ่งไปพบกับประธานรัฐสภาด้วยจะให้ละเลยคงเป็นไปไม่ได้ต่อให้ไม่มีเรื่อง 44 สส ก็ต้องดำเนินการ เมื่อถามว่ามีสสพรรคการเมืองอื่นร่วมลงชื่อด้วยหรือไม่นายวิโรจน์กล่าวว่า ต้องดูรายชื่อแต่เข้าใจว่าจะมีสวจำนวนหนึ่งมาร่วมลงชื่อด้วยเช่นกันเพราะเป็นสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาและเป็นผลดีกับทุกฝ่ายเพราะบุคคลในคลิปจะได้มีโอกาสชี้แจงว่าประโยคที่พูดสื่อถึงอะไรเราก็ไม่อยากให้สังคมตีความไปเองเพราะฉะนั้นควรตรวจสอบเรื่องนี้อย่างโปร่งใสสุจริตเที่ยงธรรมตามสโลแกนของปปช.เป็นเรื่องที่ดีที่สุด